Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้นะพี่จะมาสอนหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับของระบบจำนวนจริงนะครับ นั่นก็คือทฤษฎีจำนวนนั่นเองนะครับ ซึ่งทฤษฎีจำนวนเนี่ยนะครับน้องๆอาจจะเคยได้ทราบมาแล้วบ้างนะครับ เกี่ยวกับพวกหอละมอครับคลอนอเมื่อตอนมต้นและประถมก็ได้เรียนเนาะ เดี๋ยวมปลายครับเราจะมาเจาะลึกอีกครั้งหนึ่งครับว่าหอละมอคลอนอเนี่ยหรือเป็นการทบทวนน้องด้วยเนาะ เพราะว่าข้อสอบเนี่ยมีออกด้วยนะนะครับ ถ้าน้องรู้ทฤษฎีนะครับน้องรู้เนื้อหาแม่นๆเนี่ยก็จะสามารถฟันข้อสอบเนี่ยได้กระจายเลยนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยครับสำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับก็นะครับจะเป็นทฤษฎีจำนวนเบื้องต้นครับทุกคน อันดับแรกเนี่ยน้องต้องรู้จักขั้นตอนการหารครับ ขั้นตอนการหารหรือเรียกว่า division algorithm เนาะนะครับขั้นตอนการหารเนี่ยเขาบอกว่าทฤษฎีบทเขาบอกว่านะครับมี A กับ B ครับที่เป็นจำนวนเต็มเนาะโดยที่ A ไม่เป็นศูนย์นะครับจะมีจำนวนเต็ม Q และ R นะครับซึ่งจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูป B เท่ากับ A เอ้ยเออ B เท่ากับ A Q บวก R ได้เสมอครับเมื่อ R นะครับมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แล้วก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ F A นั่นเอง ในที่นี้ครับทุกคน ในที่นี้เนี่ยนะครับ A จะเปรียบเสมือนอะไร A จะเปรียบเสมือนตัวหารครับ B เนี่ย A จะเปรียบเสมือนเออ A เปรียบเสมือนตัวหารเนาะ Q เนี่ยเปรียบเสมือนผลหารครับ และ R เนี่ยเปรียบเสมือนเศษเหลือนั่นเองครับทุกคนเนาะแสดงว่าถ้ามีจำนวนอะไรก็แล้วแต่ สองจำนวนบนโลกใบนี้ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปนะครับ b เท่ากับ aq บวก r ได้เสมอเลย ก็คือเท่ากับตัวหารนะครับคูณผลลัพธ์แล้วก็บวกกับเศษที่ได้จากการหารหรือเศษเหลือนั่นเองครับ ไปดูตัวอย่างที่หนึ่งครับเขาบอกว่านะครับกำหนดให้ a ถ้า a คือเจ็ดนะครับแล้ว b เนี่ยคือสองจงหา q และ r งั้นจากทฤษฎีบทเราก็เขียนหน่อยนะครับ b คือตัวตั้งครับอ่ะเป็นยี่สิบสองเนาะเป็นยี่สิบสองพี่ขอเปลี่ยนสีปากกาเลยตกใจสีปากกาตัวเองนะครับ ไม่ใช่สีปากกาขนาดปากกานะครับ b คือยี่สิบสองครับทุกคนยี่สิบสองเท่ากับ a a คือเจ็ดเนาะเจ็ดคูณอะไรได้ใกล้เคียงยี่สิบสองครับเจ็ดคูณกับสามเนาะได้ยี่สิบเอ็ดเหลือเศษก็คือหนึ่งครับทุกคนแสดงว่าตอนนี้เราได้แล้วครับว่า q คือเท่าไหร่ q คือสามแล้วก็ r เศษก็คือหนึ่งนั่นเองแบบนี้เนาะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเนาะทีนี้ครับทุกคนมาทวนการหาหอละมอหรือเขาเรียกว่าตัวหารร่วมมากครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนิยามของตัวหารร่วมมากหรือความหมายอย่างแท้ที่แท้จริงเนี่ยมันก็คือ สมมุตินะเขากำหนด a กับ b ก่อนเป็นจำนวนเต็มที่ไม่เป็นศูนย์นะครับเขาจะเรียกจำนวนเต็มบวกนะครับย้ำนะว่าจำนวนเต็มบวกนะครับจำนวนเต็มบวก d เนี่ยจะเป็นตัวหารร่วมมากหรือว่าหอละมอของ a กับ b ก็ต่อเมื่อ b d นะครับเป็นจำนวนเต็มที่มากที่สุดนะครับที่ไปหาร a และหาร b ลงตัวเออพี่ลืมพูดไปว่าสัญลักษณ์อันนี้ครับสัญลักษณ์ขีดตรงนี้แปลว่าหารลงตัวเนาะอย่างเช่นนะครับเจ็ดหารเจ็ดสิบลงตัวเขาจะใช้สัญลักษณ์แบบตัวขีดตรงแบบนี้เนาะเผื่อน้องไปเจอในเนื้อหาหรือในข้อสอบนะครับ สัญลักษณ์ขีดตรงคือหารลงตัวนะเจ็ดหารเจ็ดสิบลงตัวนะครับแต่เจ็ดสิบไปหารเจ็ดไม่ลงตัวนะครับคือตัวทางซ้ายก็คือตัวที่เอาไปหารนั่นเองเนาะตัวทางขวาคือตัวตั้งครับโอเคนะโอเคนะ ความหมายจริงๆของของหอรมอคือจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่ไปหารทั้ง A และ B ลงตัวครับทีนี้มาดูตัวอย่างครับทุกคนขอทบทวนกันหาหอรมอก่อนวิธีเบสิกที่สุดเลยสำหรับน้องๆที่ใช้กันตั้งแต่มต้นและลามมาถึงมและและ โทษที ใช้เริ่มแต่ประถมลามมาถึงมต้นเนี่ยนะครับมันก็คืออะไรครับการหารสั้นจริงไหมหารหารสั้นครับอ่ะ เอาสามสิบหกกับสี่สิบแปดมาเวลาหารสั้นทำไงนะเราต้องหาจำนวนเต็มที่ มากไอ้จำนวนเต็มที่มาหารทั้งสามสิบหกกับสี่สิบแปดลงตัวใช่ไหมครับต้องหารทั้งคู่ลงตัวนะครับมีอะไรบ้างเอ่ยแน่นอนเอาเลขเยอะๆไปเลยเลขหกเลยเนาะหกได้เลขสามสิบหกครับหกสิบสองเอ้ยหก หก สามสิบหกเอ้ยวันนี้เป็นอะไร พูดผิดพูดถูก หก หก สามสิบหกครับหกอะไรสี่สิบแปดเอ่ยหก แปด สี่สิบแปดมีตัวหารต่อไหมมีครับคือเลขอะไรเอ่ยคือเลขสองครับสองและได้หกครับสอง สาม หกและสอง สี่ แปดจริงปะ หมดยังหมดแล้วเนาะตัวที่หารทั้งสองตัวลงตัวใช่ไหมครับซึ่งสามกับสี่ไม่มีตัวไหนที่หารทั้งคู่ลงตัวงั้นจบแล้ว แล้วเวลาหาหอรมอทำไงครับให้เราเอาไงครับเอาตัวเลขตรงนี้เนาะเลขแถวตรงมามาคูณกันนะครับตัวเลขที่เราเอามาหารนะเอามาคูณกันอ่ะดังนั้นหอรมอมีอะไรบ้างเอ่ยหอรมอนะครับหอรมอก็คือนะครับหกคูณสองก็กลายเป็นสิบสองนั่นเองอันนี้วิธีเดิมของเราตั้งแต่ดั้งเดิมที่เราเรียนมาตั้งแต่ประถมถึงมต้นเนาะงั้นหอรมอตอบสิบสองครับทุกคนทีนี้ไปดูคอรนอบ้างครับ อ๋อก่อนจะขึ้นคอรนอโทษทีพี่ข้ามยูคลิกไปเออวันนี้พูดผิดพูดถูกสงสัยน่าตื่นเช้าเกินไปนะครับจนเออวันนี้ที่พี่อัดเป็นช่วงเช้าเลยนะครับสงสัยสมองยังไม่ตื่นนะครับเออต้องจูนให้มันตื่นหน่อยเนาะ การหาหอรมอก็อาจจะหาโดยการใช้ยูคลิกก็ได้ในกรณีที่เลขมันเยอะๆนะครับเราใช้ยูคลิกช่วยนะครับวิธีการยูคลิกนี้ก็ต้องต้องอาศัยคล้ายๆแบบขั้นตอนการหารเนาะเช่นครับในกรอบนี้เขาบอกว่า A เนี่ยเท่ากับ บี คิว หนึ่ง บวก อาร์ หนึ่ง เนาะเขียนเป็นแบบนี้ก่อนสำหรับตัวเลขนะสมมุติถ้าเราจะหาหอรมอของ A กับ B นะครับนะครับ พอ A พอเขียนให้อยู่รูป A เท่ากับ บี คิว หนึ่ง บวก อาร์ หนึ่ง แล้วให้น้องครับเห็นอะไรไหมครับให้น้องดึง B มานะครับดึง B มาต่อเนาะแล้วน้องเอา อาร์ หนึ่ง ครับมาเป็นตัวหารต่อเนาะก็จะได้ออกมาเป็น คิว สอง บวก อาร์ สอง ใช่ไหมครับแล้วน้องก็ดึงอะไรต่อครับน้องก็ดึง อาร์ หนึ่ง ลงมาโอเคเนาะดึง อาร์ หนึ่ง ลงมานะแล้วน้องก็ดึง อาร์ สอง คือเศษมาหารต่อทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีเศษแล้วก็คือ R เป็นศูนย์นั่นเองนะครับพอ R เป็นศูนย์ปุ๊บนะครับเนี่ยไงพอมันไม่มีเศษแล้ว ทำจนกว่าพอมันไม่มีเศษแล้วเราจะตอบหอรมอคืออะไรครับก็คือ อาร์ เอ็น นั่นเองสมมุติเนาะเป็น อาร์ เอ็น ก็คือเศษที่เอามาหารแล้วทำให้มันไม่มีเศษแล้วแบบนี้เนาะเพื่อให้น้องเห็นภาพชัดนะครับอ่ะพี่ลืมพูดไป ว่าในสัญลักษณ์ในเรื่องระบบทฤษฎีจำนวนเนี่ยนะครับเขาจะใช้ไอ้ตัวคล้ายๆเหมือนช่วงอ่ะเออตัวคล้ายๆเปิด A กับ B แทนสัญลักษณ์ของหอรมอของ A กับ B โอเคเนาะเออนี่เป็นสัญลักษณ์เฉยๆนะครับตอนนี้มีสัญลักษณ์สองแบบแล้วนะแบบแรกคือหารลงตัวเนาะแบบนี้เนาะเจ็ดหารเจ็ดสิบแล้วก็มีหอรมอเนาะเออหอรมอของ A กับ B แบบนี้ครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์เฉยๆนะครับไม่ไม่ซีเรียสนะครับทีนี้มาดูครับจงหาหอรมอของสามสิบหกกับสี่สิบแปดเมื่อกี้นี้เราหาได้สิบสองใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวตอนนี้ครับพี่จะมาลองใช้ยูคลิดหานะครับแน่นอนครับเราตัวที่มากตั้งนะครับสี่สิบแปดเนาะ อ่ะสี่สิบแปดเขียนเจ็ดทำไมเนี่ยอ่ะสี่สิบแปดนะครับเท่ากับอะไร เท่ากับสามสิบหกเนาะคูณกับอะไรเอ่ยนะครับคูณกับอะไรใกล้เคียงสี่สิบแปดก็หนึ่งแน่นอนครับสามสิบหกคูณหนึ่งได้สามสิบหกเศษที่เหลือจากการหารได้อะไรเอ่ยได้สิบสองนั่นเองเนาะ โอเคเนาะต่อไปให้น้องดึงอะไรครับดึงสามสิบหกลงมานะครับดึงสามสิบหกลงมานะครับนี่ เสร็จแล้วอ่ะแล้วก็ดึงเศษเหลือคือเท่าไหร่ครับคือสิบสองลงมาครับ ปึ้งดึงสิบสองมาครับ แล้วน้องก็มาคิดต่อว่าสิบสองอะไรเอ่ยเท่ากับสามสิบหกมีไหมครับมีคือเท่าไหร่ คือสิบสอง สาม สามสิบหก แล้วเศษเป็นอะไรครับเศษเป็นศูนย์ไปแล้วเศษเป็นศูนย์แสดงว่าหอรมอคือทุกคนหอรมอคือสิบสองนั่นเองเนาะเพราะเป็นเศษที่ทำให้หารแล้วไม่มีเศษเหลือแล้วนะครับดังนั้นหอรมอนะครับหอรมอพี่เขาเขียนสัญลักษณ์ตามเขาแล้วกันสามสิบหกนะครับของกับสี่สิบแปดก็คือสิบสองนั่นเองเนาะอันนี้สัญลักษณ์ของหอรมอเนาะน้องครับมีหอรมอก็ต้องมีอะไรเอ่ยมีคอรนอทุกคน นะครับมีคอรนอนะครับแต่ก่อนจะขึ้นคอรนอทุกคนอยากให้น้องรู้จักส, สมบัติของจำนวนเฉพาะสัมพัทธ์เนาะจำนวนเฉพาะก่อนเอาจำนวนเฉพาะเฉยๆก่อนจำนวนเฉพาะคืออะไรครับคือจำนวนที่มีตัวประกอบแค่หนึ่งกับตัวมันเองเนาะเช่นอะไรครับเช่นสองนะครับซึ่งสองเป็นตัวเป็นจำนวนเป็นจำนวนเฉพาะที่เป็นเลขคู่เพียงตัวเดียวบนโลกใบนี้เนาะมีสองมีสามมีห้ามีเจ็ดมีสิบเอ็ดไปเรื่อยๆเนาะอันนี้คือความหมายของจำนวนเฉพาะทีนี้พอเป็นจำนวนเฉพาะสัมพัทธ์สัมพัทธ์หรือสัมพันธ์สัมพันธ์ก็ต้องเกิดจากหนึ่งตัวขึ้นไปใช่ไหมครับเอ้ยสัมพันธ์ก็ต้องเกิดจากสองตัวขึ้นไปถูกไหมงั้นจำนวนเฉพาะสัมพัทธ์นะครับก็คือนะครับมันจะคือจำนวนเต็มสมมุติพี่ให้เป็นจำนวนเต็มสองจำนวนเนาะเป็น A กับ B A กับ B เนี่ยจะเป็นจำนวนเฉพาะสัมพัทธ์กันก็ต่อเมื่ออะไรครับก็ต่อเมื่อหอรมอของ A กับ B เป็นหนึ่งนั่นเองก็คือหยิบจำนวนมาคู่หนึ่งมันจะเป็นเฉพาะสัมพัทธ์กันก็ต่อเมื่อมีหอรมอด้วยกันเป็นหนึ่งแค่นั้นครับเนาะเช่นอะไรครับก็เช่น เจ็ดกับอะไรครับเจ็ดกับเก้าเก้าแบบนี้ เออเจ็ดกับเก้าเก้านี้หอรมอเป็นหนึ่งเนาะเออเจ็ดกับเก้าเก้าก็เป็นจำนวนเฉพาะสัมพัทธ์กันครับเพราะมีหอรมอเป็นหนึ่งแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะ โอเคนะครับทีนี้ไปดูคอรนอครับถึงคิวคอรนอแล้วนะครับคอรนอหรือตัวคูณร่วมน้อยครับความหมายจริงๆของมันก็คือพี่สมมุติให้ A กับ B เป็นจำนวนเต็มที่ไม่ใช่ศูนย์นะจำนวนเต็มบวก C ครับจะเป็นตัวคูณร่วมน้อยนะครับหรือคอรนอของ A กับ B ก็ต่อเมื่อนะครับ C เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่เอาไปหาร A กับ B ลงตัวอันนี้คือความหมายของคอรนอเนาะก็คือมีจำนวนเต็ม C สักตัวหนึ่งที่น้อยที่สุดด้วยนะที่ไปหารทั้ง A กับ B ลงตัวและ C เนี่ยจะเป็นคอรนอของ A กับ B นะครับทีนี้สัญลักษณ์ของคอรนอเมื่อกี้นี้หอรมอเป็นปีกเอ้เป็นวงเล็บเฉยๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์ของคอรนอเนี่ยเขาจะนิยมนะครับใช้นะครับเป็นแบบ วงเล็บเหลี่ยมนะวงเล็บปิดเออคล้ายๆวงเล็บปิดแบบนี้เนาะแทนความหมายหรือแทนสัญลักษณ์ของคลอนอระหว่าง A กับ B นะครับทีนี้มาดูต่อหาคลอนอนะครับของ สามสิบหก กับ สี่สิบแปด เหมือนเดิมครับวิธีที่มันเบสิกสุดๆเลยคือหารสั้น เนาะหารสั้นครับสามสิบหก กับ สี่สิบแปด เนาะอ่ะสามสิบหก กับ สี่สิบแปด หารสั้นครับคลอนอนี้คือเหมือนกับหอรมอเลยก็คือหาตัวที่หารทั้งสองตัวลงตัวแต่หอรมอต้องหารทุกตัวลงตัวจริงไหมแต่คลอนอขอหารสองตัวขึ้นไปลงตัวครับในกรณีที่มันมากกว่าสองตัวนะแต่ถ้ามีสองตัวก็คือเหมือนคลอนอเอ้ยเหมือนหาหอรมอเลยคือหาตัวเลขที่หารทั้งสองตัวลงตัวเนาะแต่ถ้าสมมติมีสามตัวครับหอรมอต้องหาเลขที่หารทั้งสามตัวลงตัวนะส่วนคลอนอขอหารแค่สองตัวขึ้นไปก็พอนะอย่างน้อยสองตัวนะครับ โอเคสามสิบหกเลขอะไรดีครับเลขสิบสองไปเลย เยอะดีนะสิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่แปดจบยังจบแล้วครับหาตัวที่หารสามกับสี่ไม่ได้แล้วแต่คลอนอครับทุกคนหอรมอเราจะตอบสิบสองเลยใช่ไหมแต่คลอนอครับเราจะเอามาคูณกับ ผลลัพธ์ตรงนี้ด้วยเนาะนะครับแสดงว่าอ่ะพี่เขียนสัญลักษณ์เหมือนเขาเลยนะสามคลอนอของสามสิบหกกับสี่สิบแปดก็คืออะไรครับก็คือสิบสองคูณสามคูณสี่เนาะคำตอบคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ จบแล้วครับการหาคอรนอนะครับทุกคนครับทฤษฎีบทต่อไปนี้ถ้าน้องจะเรียนเรื่องหอรมอกับครนอแล้วน้องไม่รู้ทฤษฎีบทนี้น้องเอามากๆนะครับน้องต้องรู้ทฤษฎีอันนี้เลยนะครับ ทฤษฎีบทบอกไว้ว่านะครับถ้าเกิดเราจับหอรมอนี่คือหอรมอเนาะ หอรมอนะครับคูณกับครนอนะครับของ A กับ B จะต้องเท่ากับเอา A กับ B คูณกันเออเจ๋งป่ะถ้าน้องจับหอรมอของ A กับ B นะคูณกับครนอของ A กับ B จะต้องเท่ากับ A กับ B เนี่ยคูณกันนะครับตัวอย่างที่ห้า พี่ก็ขอยกตัวอย่างไอ้เลขสามสิบหกกับสี่สิบแปดเมื่อกี้เลยจริงไหมครับเมื่อกี้นี้ที่เราคิดเนี่ยนะครับครนอเป็นเท่าไหร่ อ่ะเอาคอรนอก่อนคอรนอเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนาะอ่ะคอรนอของสามสิบหกกับสี่สิบแปดคอรนอเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับส่วนหอละมอล่ะหอละหอละมอหอละมอของสามสิบหกกับสี่สิบแปดเนาะก็ต้องเป็นเท่าไหร่สิบสองนั่นเองเนาะ ทีนี้ทุกคนถ้าใช้ทฤษฎีบทครับเราจะเห็นว่าถ้าเรานะครับจับหอละมอคือสิบสองคูณกับคอรนอคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับจะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่จะต้องมีค่าเท่ากับเอาสามสิบหกคูณกับสี่สิบแปดแล้วน้องลองคีดเอ้ยแล้วน้องลองคูณซิว่าค่าที่ได้มันจริงไหมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คูณกับสิบสองครับเดี๋ยวน้องจะได้นะครับหนึ่งเจ็ดสองแปดครับเช่นเดียวกันครับถ้าน้องจับสามสิบหกคูณกับสี่สิบแปดน้องก็จะได้หนึ่งเจ็ดสองแปดแบบนี้อันนี้คือความเจ๋งเนาะน้องต้องรู้ทฤษฎีบทนี้ครับเนาะถ้าจับหอละมอคูณคอรนอนะครับของเลขไหนสมมติเป็น เอ บี แล้วกันถ้าจับหอละมอของ เอ บี นะครับคูณกับคอรนอของ เอ บี จะต้องมีค่าเท่ากับเอา A กับ B คูณกันโอเคนะไม่งงนะครับอันนี้คือทั้งหมดของเนื้อหาวันนี้ครับแต่สุดท้ายก่อนจะจากกันครับอยากให้แม่นนะพี่อยากให้ทุกคนนี่ มีความรู้ที่เฉียบแหลมนะครับแล้วก็มีอาวุธที่เอาจะไปฟันโจทย์นี่ได้ขาดกระจุยเลยเราก็ต้องมาเพิ่มพลังยุทธครับทุกคน โจทย์ข้อนี้ครับเพิ่มพลังยุทธนะครับ เพิ่มพลังยุทธหน่อยนะครับ เขาบอกว่านะครับให้ A เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับย้ำว่า A เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับซึ่งนะครับซึ่งคอรนอนะครับคอรนอนะครับคอรนอของ A และหกสิบสามเท่ากับ เจ็ด เอ เออคอรนอของ A และหกสิบสามเป็น เจ็ด เอ นะครับถ้า C ครับ C นะครับเป็นหอรมอนะครับ C เป็นหอรมอ C เนี่ยนะครับเป็นหอรมอนะครับ C เนาะ C เป็นหอรมอนะครับของ A และหกสิบสามนะครับแล้วเขาอยากทราบว่าผลบวกนะครับของจำนวนเต็มบวกที่หาร C ลงตัวครับเท่ากับเท่าไหร่มี C ด้วยเนาะเออก็คือเราต้องหา C ให้ได้นั่นเองนะครับ ผลบวกของจำนวนเต็มนะครับบวกที่หาร C ลงตัวเท่ากับเท่าไหร่พูดง่ายๆคือเราเราต้องหาเลข C มาก่อนจะได้รู้ว่ามีเลขอะไรบ้างวะที่หาร C ลงตัวถูกไหมครับแต่ทุกคนครับเรารู้ที่ดีนะครับใช่ไหมถ้าเราจับหอรมอคูณคอรนอนะครับอย่างนี้นะครับหอคอรนอของ A ของหกสิบสามคือ เจ็ด เอ แสดงว่าอ่ะคอรนอก่อนคอรนอของ A นะครับกับหกสิบสามนะครับเท่ากับ เจ็ด เอ นะครับเขาบอกมาว่าคือ เจ็ด เอ และ C เนี่ยเป็นหอรมอของ A และหกสิบสามแสดงว่าหอรมอของ A กับหกสิบสามครับเท่ากับ C โอเคปะ ทีนี้เราก็รู้ว่ารู้ว่าอะไรเอ่ย รู้ว่าถ้าเกิดเราจับคอรนอคูณหอรมอจะต้องเท่ากับ A คูณกับหกสิบสามแน่ๆเลยจริงไหมครับฉะนั้นถ้าพี่จับ C นะครับอ่ะพี่จับ C คูณกับ เจ็ด เอ จะต้องเท่ากับหกสิบสามคูณกับ A ก็คือ หกสิบสาม เอ นั่นเองจริงไหม จริงเนาะจริงเนาะทีนี้ทุกคนเราต้องการอยากรู้ C ต้องการอยากรู้ C ครับเราก็ย้ายนะครับ เจ็ด เอ ไปหาร หกสิบสาม เอ เนาะ ย้ายไปปุ๊บตัดกันเลยครับ A ปั้งปั้งหายไป หกสิบสาม หาร เจ็ด เหลือเท่าไหร่ครับงั้น C ก็ตอบ เก้า นั่นเอง C ตอบ เก้า นั่นเองเราได้แล้วครับว่า C เป็น เก้า ทุกคน แต่เขาไม่ได้ถามว่า C เป็นอะไรเนาะเขาถามผลบวกของตัวเลขที่หาร C ลงตัวงั้นตัวเลขที่หาร C ลงตัวมีอะไรบ้างเอ่ยตัวเลขที่หาร C ลงตัว ก็มี หนึ่ง แน่นอนเนาะหนึ่งหารอะไรก็ลงตัวนะครับหนึ่ง สาม แล้วก็ เก้า ตัวที่หาร C ลงตัวก็คือเรียกอย่างว่าอะไรครับตัวประกอบเนาะโอเค ดังนั้นเนี่ยครับผลบวกของนะครับจำนวนที่หาร C ลงตัวก็มีเท่าไหร่ครับอ่ะผลบวกคือผลบวกคือ ก็จับอะไรครับก็จับหนึ่งบวกกับสามบวกเก้าครับสุดท้ายตอบอะไรเนี่ยตอบ สิบสาม นะครับ lucky number เลยแบบนี้ครับทุกคนไม่ยากใช่ไหมครับอันนี้คือทฤษฎีจำนวนนะครับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับเนื้อหาเนาะสำหรับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์แคร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube นะครับมุมซ้ายล่างด้วยนะครับนะครับแล้วก็ช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยไม่จำเป็นไม่ต้องออกไปไหนครับแล้วเจอพี่ได้ใหม่นะครับในเพจว่าคณิตมันโคตรง่ายเนาะหรือในช่อง YouTube ก็ว่าคณิตมันโคตรง่ายด้วยนะครับวันนี้ครับพี่ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย